สวัสดีค่ะ นุ้ยเองนะคะ วันนี้นุ้ยก็จะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันนะคะ การยิงเลเซอร์นะคะ ยิงเลเซอร์บนทุกวัสดุผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานองค์กรหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานราชการหรือว่า เป็นของพรีเมียมงานมงคลงานทุกๆสิ่งอย่างที่เราจะต้องการเลเซอร์ไปบนวัสดุทุกๆอย่างอะค่ะ ซึ่งนุ้ยก็มีบริการให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ นี่ค่ะก็มาดูงานตัวอย่างกันนะคะ ที่นุ้ยทำ ก็จะมีเป็นงาน ไม้ งานไม้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเห็นไหมคะว่านุ้ยมารินีก็คือจะแบบยิง เลเซอร์เข้าไปที่วัสดุก็คือยิงได้ อันนี้ก็เหมือนกับมีหนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่า สร้าง สัญลักษณ์บนเนื้องานนะคะ ก็นี่ค่ะงานไม้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ยิงได้ทุกแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานโลหะ งานไม้งานผง งานพระงานอะไรยิงได้หมด อย่างเนี้ยค่ะ นี่ก็เป็นเก๋ๆเป็นนามบัตรเขาก็จะมายิง เนี่ยค่ะ ตราสัญลักษณ์บนที่ใส่นามบัตรเก๋มากเลยนะคะอันนี้เป็นงานสแตนเลส ก็จะยิงได้ทุกงาน อันนี้เป็นงานแบบ ยิงโลโก้บนพวงกุญแจ สวยมากนี่ค่ะ ที่ของนุ้ยนะคะ ก็จะยิงราคาไม่แพงนะคะ เป็นหลักแค่หลักบาทเองอะค่ะ ไม่กี่บาท 2-3 บาท แล้วแต่ volume ของงานนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็นยิง เป็นสัญลักษณ์ ของมูลนิธิ อันนี้เราก็รับยิงให้กับที่มูลนิธินะคะ นี่กองทัพอากาศเราก็ยิงเมื่อกี้ร่วมปอเต็กตึงอันนี้ของกองทัพอากาศนะคะ ก็เป็นอันนี้เขาเรียกว่ายิงแท็กเป็นชื่อของหน่วยงานของทหารนะคะ ก็จะเป็นแท็ก นี่ค่ะโลโก้ ของกองทัพอากาศ ทางนุ้ยก็เป็นคนยิงให้ แล้วก็จะมีอย่างเช่นเนี่ยค่ะ โลโก้สิงห์ นุ้ยก็ยิงให้นะคะ เป็นแท็กเป็นแบบเหมือนคล้ายๆหัวเข็มขัด หรือว่าสายรัด นาฬิกา ก็ยิงนะคะ นี่เป็น nameplate nameplate ก็จะยิงจากสแตนเลสนะคะ งานเยอะมากก็คือจะมีหลายเกรดหลายงาน อันนี้เป็นงานแบบคือมงคลสมรส งานสแตนเลสประมาณนี้นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อโดยตรงกับนุ้ยได้เลยนะคะ เพราะว่านุ้ยเป็นเจ้าของเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นไม่ต้องผ่านคนกลางเลยอะค่ะดิวกับนุ้ยจะได้ราคาส่งนะคะ ก็สามารถติดต่อนุ้ยได้เลยที่เบอร์ 0815916923 นะคะ ติดต่อนุ้ยได้เลยไม่มีผ่านตัวกลางใดๆทั้งสิ้นก็จะได้ราคาของโรงงานเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำแบ่งปันของการเลเซอร์บนวัสดุผิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ